สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leeven Over นะครับกับผมอนุวงศ์นะครับวันนี้เราจะมาเล่น ไม่ใช่สิวันนี้เราจะมาดู reaction นะครับผมนะของตัวผมเองต่อคลิปนี้นะครับผมนะความลับแห่งบ่อกำเนิดพลังโบราณก็เป็นคลิปที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมนะเห็นว่าโอ้โหตกใจมากที่แบบมาในวันที่สิบสองนี้นะครับผมนะก็เลยวันนี้จะมา reaction ดูว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมความลับแห่งบ่อกำเนิดพลังโบราณแห่งนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เหล่าแม่มดที่อบสิ่งต่างๆได้สร้างคุกกี้ที่แสนสง่าและเฉิดฉายมากที่สุดขึ้นมาห้าตัว
หยุดก่อนอันแรกเปิดขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นแม่มดซึ่งแม่มดในที่นี้ <laughs> แม่มดไหนเพราะว่ามันมีแม่มดที่ถ้าเราดูจากเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นๆนะครับผมก็จะมีแม่มดที่หวังจะกินแต่คุกกี้แต่อันนี้คือเป็นแม่มดที่อยู่ในเทพซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มีแม่มดกี่แบบแล้วเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะพูดยังไงดีแต่ว่าตอนนี้แม่มดนะครับผมก็กำลังสร้างวีรบุรุษนะครับผมในช่วงยุคแรกนะครับที่เราได้ดูกันไปในเว็บใช่ไหมที่เราเคยดูใน live stream อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับนี่อันนี้ก็คือพวกแยมจิตวิญญาณนะครับห้าธาตุนั่นเอง
คุกกี้เหล่านี้ได้ใช้พลังอันล้ำค่าที่ได้รับเพื่อนำโลกแห่งขนมหวานธรรมชาติมารังสรรค์ให้เป็นความรู้และเจตนารมณ์
อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นห้าตัวที่เราน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับผมนะในภาพในเว็บไซต์นะครับว่ามีคุกกี้ห้าตัวได้รับประทานพรจากแม่มดตนนี้นะครับผมให้บันดาลออกมาเป็นคุกกี้แห่งเทพนะครับผมชุดแรกนะเออนี่ก็จะมีหลายธาตุเลยเหมือนมันเป็นแต่ละธาตุนะครับเนาะที่สื่อถึงกันได้นะอ่ะดูกันต่อครับ
พร้อมทั้งความสุขและประวัติศาสตร์ รวมไปถึงสวงสวรรค์แสนหวานที่สิ่งมีชีวิตทุกๆตัวอยู่ร่วมกัน
อ่าก็คือง่ายๆเหมือนเป็นแม่มดที่อยู่สูงสุดของสวรรค์นะครับของคุกกี้นะได้สร้างวีรชนนะครับยุคแรกออกมาให้เราเห็นนะครับนี่ก็จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ภาพของวีรชนยุคแรกนะครับที่ได้มีพลังแล้วก็มีความสามารถพิเศษหลายอย่างนะครับผมที่ได้ออกมาอ่ะดูกันต่อ
แต่ในไม่ช้า คุกกี้ทั้งห้า ก็ได้เริ่มพากันใช้พลังของตนในทางที่ไม่ถูกต้องการปรากฏตัวของพวกเขาที่เป็นเหมือนการกอบกู้ในตอนแรก กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้โลกแห่งคุกกี้ ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด และความชั่วร้ายที่แสนอำมหิต
ก็ถ้าเราได้เห็นนะครับหลังจากที่มีความสุขกับการใช้พลังของแยมจิตวิญญาณของตัวเองนะครับหลังจากนั้นก็เราได้เห็นเลยว่ามีการใช้หลงระเริงไปกับพลังนะครับผมนะถ้าดูจากภาพนะครับก็จะมีนี่คุกกี้ตัวหนึ่งนะครับสามารถเชิดคุกกี้ตัวอื่นสู้กันได้คือแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับหลังจากที่แบบหลงระเริงกับการใช้พลังมากเกินไปจนกลายเป็นว่าความสุขมันก็มาพร้อมกับความโลภและพอความโลภมันเยอะเกินไปนะครับทำให้ความดีที่มีอยู่ในตัวคุกกี้นั้นหายไปนะครับทำให้กลายเป็นว่าหลงกับการใช้พลังมากเกินความจำเป็นนะครับไม่ได้ช่วยให้คุกกี้ตัวอื่นได้มีความสุขมีความสมหวังก็คือใช้คุกกี้เป็นทาสครับพูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะต่อครับ
เหล่าแม่มดที่เหนื่อยใจกับโลกที่อยู่บนแป้งซึ่งตลบอบอวนไปด้วยความโกลาหลและการทำลายล้างก็ได้นำคุกกี้มารวมไว้ในที่เดียวกัน แล้วทำการปิดผนึกไว้ที่ทวีปบีสยีส
อ่ะก็คือหลังจากที่ได้เกิดเรื่องขึ้นไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าใช้พลังในทางที่ผิดเยอะจนทำให้คุกกี้ลำบากเดือดร้อนแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเป็นทาสอ่ะให้กับวีรชนทั้งห้าตัวนี้เนาะแล้วรู้สึกว่าแม่มดอ่ะเอือมละอากับนิสัยของห้าตัวมากที่แบบใช้พลังโดยไม่คิดไม่ทำอะไรเลยแม่มดก็เลยทนไม่ไหวก็เลยทำการจับคุกกี้ห้าตัวนี้นะครับเอามาขังไว้ที่ซ่อมตรงนี้ก็คือขังไว้แล้วยึดกับต้นไม้ต้นนี้นะครับที่เป็นต้นไม้ทูตสีเงินก็จะอยู่ในทวีปบีสยีสนี้
หลังจากนั้น ก็ได้นำแยมจิตวิญญาณ มากระจายออกไปตามที่ต่างๆบนโลก
อ่าผมว่าได้เลยนะแยมจิตวิญญาณตัวนี้ก็คือเป็นการส่งต่อนะครับไปให้วีรบุรุษรุ่นต่อไปก็น่าจะเป็นรุ่นเกียวอ่าโฮลี่เบอรี่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะที่ได้รับแยมจิตวิญญาณตัวนี้ไปนะครับ
พร้อมคาดหวังว่าจะมีเหล่าคุกกี้ที่ปรากฏตัวออกมาพิสูจน์พลังด้วยตนเอง
นี่ แต่ว่าในยุคปัจจุบันน่ะทีมนี้ก็คือแบบทำให้เราได้เห็นว่าใช้พลังอย่างสันติจริงๆนะครับไม่ได้หลงกับการใช้พลังแบบจนเกินขอบเขตไปมาก โอ้ แบบมันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะเออ ในนี่คือภาพเปิดตัวนะครับ
ข้าอยากรู้ความจริงของโลกใบนี้ Cookie Run Kingdom
สวยงามมากนะครับทุกคนนะผมชอบอันนี้ที่สุดแล้วก็หมดเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการ reaction ของ Cookie Run Kingdom อัปเดตทวีป Beast Yeast นะครับอาณาจักรเร้นลับสีเงินเนาะก็ถ้าเราได้เห็นกันตามภาพเลยก็คือในจุดเริ่มต้นนะครับก็ยุคแรกได้ออกมาจากแม่มดที่เป็นแม่มดแห่งแสงสว่างนะครับเสกคุกกี้ออกมาห้าตัวพร้อมกับแยมจิตวิญญาณเพื่อให้ทั้งห้าตัวนี้นะครับไปปกป้องคุกกี้ตัวอื่นแล้วพอหลังจากที่แบบพลังนั้นมันใช้จนมากเกินไปจนกลายเป็นว่ามันครอบงำนะครับโดนความมืดครอบงำจนกลายเป็นคนที่โลภกับพลังของตัวเองเนาะแล้วพอโลภแม่มดก็จับขังไว้แล้วก็เอามายึดกับต้นไม้นะครับสีเงินที่อยู่ในทวีปบีสยีสหลังจากที่เอาแยมจิตวิญญาณออกมาจากวีรชนห้าตัวรุ่นก่อนอันนี้นะครับก็เอามากระจายให้กับวีรชนตัวอื่นแทนนะครับผมเนาะก็เป็นยุคปัจจุบันนั่นเองน่าจะรู้กันนะครับเนาะเรื่องคุกกี้นะครับเราก็ได้พบเจอกันสี่ตัวแล้วและตัวที่ห้าจะเป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คือเซนต์ลิลลี่ที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์นะครับผมอยู่ที่ทวีปบีสยีสนี่แหละนะครับเนาะแล้วก็จะมีวีรชนตัวที่เราจะได้ก้าวไปสู่ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าจะเดือดแน่ๆน่าจะได้เห็นใช่ไหมว่าแม่มดแห่งความมืดนะครับได้กุมตัวเซนต์ลิลลี่เอาไว้แล้วเพียววลิลาเห็นภาพว่าเออแม่มดแห่งความมืดทำอะไรกับเซนต์ลิลลี่เอาไว้เนาะแล้วก็กำลังขึ้นเรือเหาะนะครับเข้าสู่ยีสยีสนะครับเนาะเพื่อเข้าไป ในโลกแห่งนี้ตามหาเซเลลี่นั่นเองนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction ของ Cookie Run Kingdom นี้นะครับก็บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมาก แล้วคือมาเร็วมากผมชอบเลยนะที่แบบเออเราจะได้เข้าสู่โลกใหม่ แล้วเป็นช่วงครบรอบ สาม ปีด้วย เป็นการเซอร์ไพรส์ผู้เล่นแบบสุดๆเลยนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันสำหรับการ react นะครับผม react แรกด้วย ไม่เคย react แบบทำคลิปมาก่อนนะครับ มันก็จะต่างกับ stream ประมาณนึงเลยนะครับเนาะก็ถือว่าฝากด้วยละกันสำหรับ react นี้ อาจจะไม่ได้ perfect มาก แต่ก็พยายามสรุปอยู่ในหัวนะครับ แล้วก็ไปดูกับข้อมูลมา ถ้าตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถติชมหรือว่าคอมเมนต์ทฤษฎีอะไรของคุณได้เลยนะครับ ถือว่าเราก็อยากรู้ในมุมของคุณเหมือนกันนะครับนะก็มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมอนุวงศ์นะครับกับคลิป Reaction Cookie Run Kingdom นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับว่าสบายดี สวัสดีครับ ลุยกันโลดวิบบิสดิส.